ตัวนึงหยอกอีก
สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ทุกคนค่ะวันนี้เรามาแพ็คของที่จริงกะ ที่จริงกะพี่ชายเมื่อนะทุกคนเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันแบบฝากบ่ทันนะนะเพิ่นเมื่อกะทันหันทุกคนค่ะเนาะมีลูกมีหลานเนาะอยู่บ้านแบบว่าสิฝากแต่ของแบบ ของที่เขาสั่งกับ กับบ่ได้หั้นนะ พี พี เอฟ ซี เนาะออนก็เลย ซื้ออันนี้มาให้หลานๆเนาะทางบ้านแบ่งกันคนละอันบ่ฮู้สิคู่กันบ่เนาะเพราะว่าหลานสามารถสร้างหมู่บ้านได้ <laughs> ให้ผู้ละอันผู้ละอันนะสิคู่อยู่นะเนาะ เออ ให้ผู้ละอันพ่อกินหลายบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามีร้านมีร้านนำเนาะประมาณปี บางคนก็ถึงปีบางคนก็บ่ถึงปีเนาะบางคนก็สองปีบางคนสามปีห้าปีขึ้นไปมีมีทุกอันนั้นเนาะแล้วก็นี่นะทุกคน อันนี้ อันนี้แฟนซื้อมากินออนว่าอย่าสุกินเถาผู้ใหญ่เนาะคันซื้อมาก็เออเอาไปยันยัดใส่ฝากใส่กล่องไปนำเนื่องจากว่ายันกล่องมันเหลือเนาะทุกคน แต่ออนก็ไปเซเว่นออนคิดว่าเฮ้ยอยู่ทางบ้านแบบว่า เขาซื้อซองละประมาณสิบบาทเนาะทุกคนเขาซื้อซองละสิบบาทแบบ มันบ่บ่ฮู้ว่าออนกินรสดีแบบใดนะทุกคน พออยู่บ้านแล้วรู้สึกว่ารสดีมัน มันบ่คือยี่ห้อนี้ เนี่ยมันมันบ่คือยี่ห้อนี้เนาะเพราะว่ายี่ห้อนี้ออนออนกินประจำนะอยู่อยู่ตอนนี้เนาะกับ กับแบบว่า ออนอยู่ไทยหั้นนะออนได้กินแต่รสนี้พอเมื่อบ้านนะเขาจะพากินอีกยี่ห้อหนึ่งหั้นนะก็เลยบ่ถูกใจก็เลยไปเซเว่นมาก็เลยซื้ออันนี้มาพร้อมเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ สิบสิบสิบเอ็ดบาทเนาะทุกคนออนก็เลยซื้อไปให้ที่จริงก็อยากซื้อหลายๆนะทุกคนแต่เนื่องจากว่ายานมันเต็มเนาะ <laughs> ยานมันเต็มยานมันเหลือก็เลยซื้อนิดๆหน่อยๆบ่ได้ตั้งใจฝากนะ อันนี้เนาะ บ่ได้ตั้งใจฝากของกินซื้อฝากแต่ของฝากแต่แบบ ของคนทางบ้านที่เขาสั่งเนาะฝากของแบบ ของใส่นะทุกคนแล้วทุกคนคะเนาะอากาศหนาวทุกคนคะมื้อนี้ออนนำเสนอ <laughs> มีออนออนอันนั้นหมูเด้งนะทุกคนนี่ชุดร้านเฮ้ยหมูเด้งอาเจ้าหมูเด้งอุ๊ยใส่ได้เลยว่ะชุดร้าน ออนได้มาเนาะออนออนไปตลาดออนได้มาชุดละห้าสิบบาท ร้านพอดีโตประมาณนี้เลย หก หกเจ็ดเดือนเนาะร้านถ้าเลยถ้าเราถ้าเลยหอดปีสำนะแต่ว่า ออนเห็น เห็นเห็นมันเหลือแต่ใส่นี่หั้นนะใส่อื่นบ่มีเนาะและอีกอย่างก็มักเจ้าหมูเด้งนั่นเองก็เลยจะให้ร้านใส่เจ้าหมูเด้งเนาะ อีก อีกอันหนึงก็เป็นประมาณ นี่ อีหยังเขาเอิ้นอีหยัง เขาเอิ้นอิหยังโอ้ยลืมแล้ว แต่ก่อนเล่นกับน้องบ่อยเนาะนี่ นี่เจ้าชุดนี้โอ้โหเพราะว่าร้านผู้ชายทั้งสองนะกำลังไล่เดียกันเลย ชุดละห้าสิบบาทผ้าแบบผ้ามันนิ่มดีนะทุกคนเนี่ยอ่อนแปลว่าเวลาอ่อนเหลือกอ่อนก็จับเบิ่งอุ้ยผ้ามันนิ่มบ่เขินแต่ว่าบางครั้งเออเฮาเห็นราคาถูกบ่แม่นสิว่า อ่าห่วงใส่แต่ราคาถูกนะทุกคนเนาะเฮาก็เออเอาผ้ามันนิ่มและใส่แล้วบ่คันแล้วก็บ่คะอ่าแล้วก็บ่ระคายเคืองพร้อมเนาะเฮาก็เลือกนำก็ผู้ดีว่าอุ้ยพอเนาะคันคันว่าอยู่บ้านก็ชุดละสามสิบพันกีบสาม สามสิบกว่าประมาณสามสิบห้าพันกีบละชุดหนึ่งเนาะแต่ว่าอยู่นี่เออเฮาหาเงินบาทได้หั้นนะเออชุดละห้าสิบบาทก็พอซื้อสองสองชุดก็ร้อยหนึ่งเนาะก็สำหรับอ่อนก็พอซื้อหั้นนะแบบว่าบ่ได้แบบเดือดร้อนอิหยังร้านแบบที่จริงน่ะก็ร้านหลายคนเนาะแต่ว่าร้านน้อยหั่นสองคนเนาะทุกคนร้านร้านฝั่งแฟนเนาะส่วนร้านฝั่งอ่อนก็สองสามคนคือกันเนาะร้านฝั่งอ่อนก็ได้อันนี้ฝากไปบ้านญาตินี่นะทุกคนทางบ้านอากาศหนาวนะช่วงนี้ร้านเมื่อนะร้านโทรมาร้านว่าป้าเอ้ยซื้อเสื้อแขนยาวให้แม่ใหญ่ข่อยแน่เด้อโอ้โหทุกคนร้านอ่อนปกติอ่ะจะเห็นแบบเฮาจะเห็นเด็กน้อยบ่ทุกคนเฮาจะเห็นเด็กน้อยว่าแบบขอให้ตัวเองหั้นนะแต่ว่าร้านน่ะร้านอ่อนน่ะบ่แม่นเนาะเพิ่นป้าเอ้ยซื้อเสื้อแขนยาวให้แม่ใหญ่แน่เด้อกับกระโปรงนำเพิ่นว่า ที่จริงอะบ่ได้ไปไสนะช่วงนี้แบบเฮ็ดงานบุกงานหนักอะลีมื้อละสิบมื้อละสิบเอ็ดชั่วโมงคือแบบสิไปตลาดก็จนบ่ได้ไปไปแต่ตลาดบางแคปกติไปตลาดบางแคแล้วก็ไปตลาดหันแล้วก็ไปตลาดบ่อนตัวเองอยู่นำแต่วันช่วงนี้นะอ้อนบอกเลยว่าอ้อนบุกงานสุดๆเลยเฮ็ดงานมื้อละสิบเอ็ดชั่วโมงเนาะเนื่องจากว่างานเข้าหลายดีใจสุดๆเลยนะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะไปซื้อในหั้นนี้ได้ได้ได้ตัวนึงเนาะสิไปฝากสิฝากไปให้แล้วเพื่อนว่าร้านบอกแต่ให้แต่ให้แม่ย่าบอกก็คือแม่เราก็คือสิบ่บอกดอกเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าถ้าว่ามีบอกก็พอมีอยู่ผู้นั้นมีผู้นี้ให้เนาะอ่ะได้ตัวนึงเนาะทุกคนนี่แหละที่จริงก็อยากฝากหลายอยากฝากหลายกว่านี้แหละเนื่องจากว่ากล่องมันเต็ม <laughs> ฝากมาบ้านก็ได้พี่พี เอฟ ซี เอ้ยได้สองชุดสรุปแล้วก็คือได้ชุดร้านสองชุดเนาะกับของกินแค่นั้นแล้วก็กับปีโป้เนาะเด็กน้อยบ่ถึงอันนั้นกินได้ปีโป้รสปีโป้รสผลไม้รวมอันนี้อ่อนมักที่สุดเลยนะแต่ละและเด็กน้อยก็คือสิกินได้เนาะอ่อนเคยซื้อเยลลี่ไปให้ไปฝากร้านทางบ้านโอ้โหเป็นตัวการ์ตูนนะทุกคนเป็นตัวการ์ตูนเยลลี่ในเซเว่นโอ้โหฮอดบ้านฮู้บ่เป็นไดยืดมันละลายมันละลายจ้ะทุกคนจ๋ามันละลายในถุงจ้าไม่ไม่สามารถที่จะเป็นตัวการ์ตูนได้เนาะอยู่นี้ค่ะประเทศเออเป็นเป็นหูปมีหูปหยังหั้นนะเป็นเยลลี่เนาะเพราะเพราะว่าพวกนี้มันแบบค่ะว่ามัน มันดีกับเด็กน้อยหั้นนะเนาะ แบบบ่แม่นลูกอม แต่ส่วนเนี้ยบ่ค่อยดีกับเด็กน้อยดอก แต่เออบ่เป็นหยังเนาะ ได้มาสองห่อ <laughs> ไปเซเว่นได้ส่ำนี้แหละ โอ้โห บ่เต็มซ้ำ หาหยังเพิ่มอีกเด้บัดนี้ อาจจะได้สักสิ่งสักอย่างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะฝากของมื้ออื่น มันจะบ่เต็ม ให้มันแน่นๆก็ต้องเอาอีกจักหน่อย ซื้อเพิ่มจักหน่อยนะทุกคนเอ้ย เบิ่งทรงแล้วคือสิได้เพิ่ม ที่แรกว่าสิบ่ซื้อเพิ่มนะ พอจัดของไปจัดของมาแล้ว เฮ้ย มันมีช่องว่างนี่นา เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาซื้อของมาใส่เพิ่มดีกว่า <laughs> จั่งซี้แหละ พี่ พี เอฟ ซี เอ้ยเนาะ เวลาเราสิฝากของเมือบ้าน เวลาเราสิฝากของมาบ้านอิหยังอิหยังเราก็อยากได้ อันนั้นอันนี้เราก็อยากได้อะ แบบ แบบว่าทุกคนเป็นคือกันบ่เนาะ อ้อนนี่เป็นอีหลีได๋อ้อนนี่ อันนั้นอันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากให้เพิ่น อันนั้นก็อยากให้เพิ่น คือทุกสิ่งทุกอย่างคือสามารถหอบมาเบิดซะ หอบมาบ้านเบิดซะ <laughs> มื้อนี้คลิปบ่ได้มีหยังเลยทุกคน มาเม้าท์มอยเนาะ จัดของ จัดของจะฝากเมือบ้านนะ กำลังเลิกงานเนาะ เลิกงานประมาณสองทุ่มครึ่งเพื่ออัดคลิปก็ประมาณ โอ้โห ดึกเลยอะ พี่ พี เอฟ ซี เอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ เฮ็ดคลิปชิลๆมื้อนี้ อ่า เรียบร้อยเดี๋ยวอาจจะได้ซื้อของเพิ่ม เดี๋ยวมื้ออื่นตื่นยามมื้อเช้าไปซื้อของมาใส่เพิ่มจักหน่อย เพราะว่าเรามีกระปุกอยู่ เดี๋ยวขอ เดี๋ยว เดี๋ยวขอกระปุกจักนิดๆหน่อยๆเนาะ เอาไปซื้อ <laughs> เอา อาจจะ อาจจะเอาบ่หลายนะ เพราะว่ากล่องประมาณนี้เนาะ เนี่ย โอ้ย หนักเด้กล่องก็ได้ โอ้ คือว่าแล้วของหมู่ฝากเนาะ มันก็เลยหนักหั้นนะ โอเคเนาะจ้ะ พี่ พี เอฟ ซี เนาะ คลิปนี้ก็มาเม้าท์มอยจัดของเมือบ้านเมือช่อง แต่ว่าของบ่หลายดอกเนาะ พี่ พี เอฟ ซี ก็ส่วนมากก็สิแบบเว้ามากกว่าเนาะ เว้าพื้นมากกว่า โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ออนก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะ ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.